ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซบอดินครับพี่น้องวันนี้พามาเที่ยวชมฮะ กับทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง ก็ใช้เจ้า หกพันหกร้อย ครับเป็นกระเพาะหยอดข้าวครับพี่น้องจะไม่เหมือน ไถหวานฮะจะอันนี้จะเป็นกระเพาะหยอดเลยเหมือนข้าวโพดนะฮะทุกคนจะเป็นร่องเหมือนคล้ายๆข้าวดำฮะเดี๋ยวไปชมเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ อันนี้เป็นทีมงานของผู้ใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง ก็รู้สึกว่าแกจะ หยอดล่ากว่าทุกคนหน่อยฮะ พอแกเพิ่งถอยกระเพาะหยอดมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ก็ลองมาทดลองหยอดของ เจ้าของเองฮะผู้ใหญ่ไพศาลทำการขับเองนะครับพี่น้อง รุ่นนี้จะเป็นกระเพาะหยอดอ่าลักษณะจะเป็นเหมือนคล้าย คล้ายผันหยอดที่ว่าผมถ่ายไปทุกคนแต่ว่าอันนี้จะ เป็นแถวจะเหมือนข้าวดำนะครับพี่น้อง ก็ใช้เจ้า หกพันหกร้อย ฮะพี่น้อง นี่ครับ ก็ดินก็ค่อนข้างจะต้องป่นหน่อยครับ เพื่อจะได้ไม่ ไม่ติดกับ จานหยอดนะพี่น้อง นี่ครับ เจ้า หกพันหกร้อย ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่ไพศาลครับ นี่ฮะ ก็จะมี ห้ากระเพาะหยอดนะครับพี่น้อง ก็ เขตนี้ก็เริ่มจะนิยมใช้รถหยอดกันแล้วครับพี่น้องจะใช้รถหยอดเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าจะประหยัดเวลาฮะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายไหนเราจะต้องจ้างคนมาหว่านนะครับพี่น้องแล้วก็ค่ารถไถ อีก ก็คือว่าเราจ้างไถหยอดไปในตัวเลยครับไถกบไปในตัวเลย อันนี้รู้สึกจะไม่ต้องคาดกบอีกนะพี่น้องเพราะว่า จะ หยอดเข้าไปในร่องอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ก็จะเป็น จะเป็นร่องไปลักษณะการเคลื่อนก็จะเป็นเหมือนข้าวดำเลยครับพี่น้อง นี่ฮะก็จะหยอดเม็ดมา นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ นี่ฮะ ก็จะไม่เปลืองข้าวครับพี่น้อง ข้อดีของกระเพาะยอดครับจะข้าวก็จะขึ้นแบบสม่ำเสมอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันต่อครับกับผู้ใหญ่ไพศาลนะพี่น้อง ทำการลงมือไถเองนะงานนี้ ก็คือว่าถ้าเป็นจานหยอดอย่างนี้มันก็จะ วิ่งไวมากไม่ค่อยได้ครับทุกคนเพราะว่า บางที จานหมุนเราตันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องมันก็จะจะดูแลยากหน่อยจะไม่เหมือนกับกระเพาะหยอดลูกเดียวนะพี่น้อง ก็คือกระเพาะหยอดลูกเดียวจะออกเป็น เป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนข้าวหวานนะครับก็จะกระจายไปทั่ว แต่นี้ก็จะหยอดลงร่องไข่ร่องร่องร่องมันเลย มาชมกันต่อครับ ก็ผมมานี่ ผู้ใหญ่ไพศาลก็จะเสร็จแล้วพี่น้อง ผมตามแกมาช้าอีกฮะ แต่ก็ ไอ้ที่เป็นคานอยู่ข้างบนนั่นน่าจะเป็น ลูกบวบนะพี่น้องเพื่อจะรีดให้ให้ผืนนาเรียบครับแต่ผู้ใหญ่ไพศาลแกจะ ยกขึ้นครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงยกขึ้น ก็ทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลก็จะมีรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง จะมีรถเกี่ยวข้าวรถไถฮะ รถบรรทุกอ่าเพื่อการเกษตรครับ แกก็จะมีครบ ทั่วหน้าเลยฮะ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ในเขตอำเภอชุมแสง หรือว่าเขตติดต่อใกล้เคียงนะฮะ หรือว่าจะเป็นพิจิตรนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ กับทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลครับผม ก็ทีมงานนี้ก็ทำงานด้วยคุณภาพครับ แต่ส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่ไพศาลนั้นแกจะลงมือทำเองครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่นาของแกนี่ เรื่องงานเรื่องนานี่แกถนัดเลยฮะ ทำนาเยอะฮะ ผู้ใหญ่ไพศาล ก็ต้องลงมือเองครับพี่น้อง ก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มถ่ายทำคลิปรถไถฟอร์ด หว่านข้าวมาก็ ทั้งเขตอำเภอชุมแสงนี่ก็ <laughs> ฝนยังไม่ตกเลยครับพี่น้อง ก็ชาวนาก็เริ่มจะวุ่นวายเดือดร้อนกันแล้วครับ กับเจ้าปัญหาภัยแล้งนี่แหละครับ ก็บางเจ้าก็ไถหว่านไปก็ต้องไถทิ้งใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแกจะทำการเอ่อ เอารถฉีดยาคุมแห้งมาอีกทีนะครับ กับทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลนี้ จะต้องมาฉีดเก็บกันหญ้าไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหน้าฝน เจอฝนแล้วหญ้ามันจะ ชะลอฮะ มันจะขึ้นขึ้นขึ้นไม่เยอะ มันก็ดีกว่าเราไม่ได้คุมครับพี่น้อง หรือว่าจะฉีดเก็บทีเดียวก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ ความถนัดของเจ้าของนาครับ แต่ส่วนตัวผมว่าฉีดฉีดเก็บไว้มันก็ดีครับพี่น้อง มันก็จะ ช่วยกันพวกหญ้าพวกผักบุ้งอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะ ขึ้นช้าหน่อย แล้วก็จะลดปริมาณลงได้ฮะ ก็เห็นผลดีครับ ก็ดินค่อนข้างที่จะซุยนะครับพี่น้อง ก็เหลือหน้าสุดท้ายแล้วครับก็เก็บไส้งานแล้วพี่น้อง ก็มีเขาโค้งครับพี่น้องครึ้มมา สองวันแล้วครับแต่ฝนไม่ตกสักทีฮะ ชาวนาก็ฝากความหวังไว้กับ สายฝนนี่แหละฮะ ยังไม่ตกสักทีนะครับพี่น้อง อ่านี่ฮะพี่น้องก็ ห้ากระเพาะก็ได้สิบถังครับผู้ใหญ่ ได้สิบถังครับ ก็พอดีแกผู้ใหญ่เพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ไปต่อตรงไหนไหมผู้ใหญ่ จะไปต่อที่ไหนไหมครับเนี่ย
อ๋อทำประคัด
กลับบ้านแล้วเสร็จแล้ว ก็จะประหยัดเวลาพี่น้องถ้าเป็นกระเพาะหยอดอ่าอย่างนี้
ไอเอ็นเข่าวะอะไรวะ
<laughs> นี่ครับไอไอตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรผู้ใหญ่
ไว้มอบเนี่ยเกียรมอบดินเรียบพอแล้ว
อ๋ออันนี้อันไอไอตัวนี้มันเอาไว้มอบมอบดินนะพี่น้องให้มันเรียบฮะมันจะไม่ต้องคาดกลับหลังเพราะว่าสถานที่พื้นดินตรงนี้มันเรียบอยู่แล้วฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นอ่าของ ช้างทองครับพี่น้อง บ้านทุ่มขอนแก่นมาจากขอนแก่นเหรอผู้ใหญ่นะ ขอนแก่นนะพี่น้อง ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ ก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง ฮะ กับทีมงานผู้ใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากช่องเกมฟูโซ่ไว้ในดวงใจของพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ